ก็สวัสดีค่ะนักเรียนเดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาเก็บแบบฝึกหัดนะคะ ซึ่งเป็นหัวข้อยากของการประยุกต์พหุนามทั้งหลายนะคะ หรือบางทีครูก็จะเรียก พหุนามประยุกต์หรือประยุกต์พหุนามนี่คือเหมือนกันนะคะ ก็คือการนำโจทย์ที่เป็นพหุนามบวกลบคูณหารเนี่ยมาผสมรวมกันนะคะโอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยวนักเรียนเปิดมาหน้า 12 นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสอนข้อข้างล่างก่อนเนาะ โอเค ข้อข้างล่างที่เขียนเฉลยไว้แล้วอะ จำไม่ได้ว่าเฉลยห้องอะไรไปแล้วนะ เดี๋ยวขออนุญาตลบสอนใหม่สำหรับห้องนี้นะ โอเคค่ะ ข้อนี้จะเป็นโจทย์ที่เป็นกระบวนการคิดย้อนกลับนะคะ อันดับแรกนักเรียนมาดูก่อนเนาะว่าโจทย์ให้หาอะไรนะ เขาบอกว่าให้เราหาพหุนาม A B C D E F นะ ที่ทำให้การหารต่อไปนี้เป็นจริงนะ ตอนนี้เราจะต้องรู้ว่า A คือตัวตั้งนะ x บวก2คือตัวหาร แล้วก็ผลลัพธ์ที่อยู่บนหัวเนี่ย คือได้ x กำลัง2บวก x แล้วก็บวก6นะ ทีนี้ข้อนี้ครูก็จะสอนแบบเขียนละเอียดเลยนะ เดี๋ยวเราเขียนเป็น เหมือนสูตรภาษาไทยก่อนนะคะ เราจะได้ว่าตัวตั้ง เท่ากับผลหารที่ได้นะคะ ไปคูณกับตัวหาร แล้วก็บวกกับเศษ นะคะ พอเราได้ตัวตั้งที่เป็น a มาแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาตั้งหารแบบ backward design คือคิดย้อนกลับเนาะ มันก็จะได้ b c d e f ตามลำดับนะคะ โดยตัวสุดท้ายก็คือเศษนั่นเองเนาะเอาละจ้ะ เดี๋ยวครูจะแทนค่าตอนนี้ติดตัวแปรเท่าที่รู้ก่อนเนาะ ตัวตั้งคือ a ค่ะ ผลหารคือ x กำลัง2บวก x บวก6 ตัวหารคือ x บวก2นะคะ แล้วก็เศษคือ4นะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตอัพขึ้นไปนิดนึงนะคะ ทีนี้เราจะหาค่า a ออกมา a ก็จะกลายเป็นพหุนามก้อนหนึ่ง ซึ่งวิธีการก็คือการคูณเลขถึกธรรมดา แล้วก็จับรวมกันให้หมดนะคะ x กำลัง2คูณ x ได้ x กำลัง3นะคะ x กำลัง2คูณ2ได้2 x กำลัง2โอเค x คูณ x ได้ x กำลัง2 x คูณ2ได้ 2x 6คูณ x ได้ 6x 6คูณ2เป็น12บวกกับ4นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะรวมเลขให้มันสำเร็จนะคะ โอเค เวลาเรารวมเลขเนี่ย หลักการง่ายๆเลยแนะนำนะคะ ให้นักเรียนเรียงจากเลขชี้กำลังสูงสุดนะคะ หรือบางทีเราจะเรียกว่าดีกรีก็ได้นะ เรียงจากดีกรีสูงไปหาต่ำนะคะ มันจะได้ไม่พลาดเนาะ x กำลัง3ลอกมานะคะ x กำลัง2รู้สึกจะมี2ตัวเนาะ2บวก1ได้3 x กำลัง2โอเคเนาะ เดี๋ยวครูขอแก้นี้นิดนึง เล็กไป จ้ะต่อมานะคะ 2x บวกกับ 6x กลายเป็น 8x นะคะ แล้วก็ 12 บวก 4 ก็จะกลายเป็น 16อันนี้คือค่า a ล่าสุดที่เราคิดได้เนาะทีนี้กระบวนการต่อไปเนี่ย การที่เราจะรู้พหุนาม b c d e f เนี่ยเป็นอะไรนะคะ เราก็ต้องไปคิดย้อนกลับ เอาตัวตั้ง a เนี่ยไปแทนย้อนกลับเนาะ เดี๋ยวเราตั้งแบบให้มันเสมอกันนะคะ จะได้ไม่งง โอเค แล้วก็คิดจริงๆเลยนะคะตัวตั้งลอกมาเลยค่ะ เลขชี้กำลังมันเรียงตามลำดับแล้วเนาะกำลัง3กำลัง2นะคะกำลัง1ก็คือ 8x แล้วก็บวก16นะคะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ ตัวหารเราก็ลอกมาเหมือนเดิมเนาะ ก็คือ x บวก2โอเคเนาะทีนี้การหารก็คือเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวครูขออนุญาตไปไวนิดนึงนะคะ x กำลัง3หาร x ได้ x กำลัง2เขียนไว้บนหัวนะคะ เอา x กำลัง2คูณ x เขียนข้างล่างได้ x กำลัง3บวก 2x กำลัง2จับมาลบกันนะคะพยายามเขียนให้ตรงกับด้านซ้ายมือเนาะ เดี๋ยวเราจะเทียบว่ามันเป็นพหุนามชุดไหนที่ตรงกับตัวแปร b นะคะตรงนี้ลบกันนะคะ3ลบกับ2ได้ x กำลัง2ดึง 8x ลงมาค่ะ โอเคนะ x กำลัง2หาร x ได้ x เดียวเขียนไว้บนหัวนะคะ เอา x คูณกับที่ x บวก2เขียนข้างล่างค่ะ x กำลัง2บวก 2x จับมาลบกันนะคะโอเคค่ะ 8x ลบกับ 2x ได้ 6x นะคะ ดึง 16 ลงมาโอเคค่ะ 6x ตั้งหารด้วย x ได้ 6 เขียนไว้บนหัวนะคะ เอา 6 คูณกับ x ได้ 6x เอา 6 คูณกับ 2 ได้ 12 จับมาลบกันค่ะแน่นอนนะคะ สุดท้ายที่เราขีด2เส้นก็คือเศษที่เหลือนะคะ ก็จะเป็น 16 ลบ 12 นะคะ ซึ่งได้ 4 ทีนี้เวลาเราคิดเสร็จมันจะไม่ขัดแย้งในตัวมันเองนะ ตัวมันเองก็คือด้านข้างอ่ะ มันจะต้องเทียบแล้วมันจะต้องเท่ากันนะคะ โอเค อันนี้เหมือนกันเห็นไหม สีเหลืองเหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหม ถ้ามันแย้งกันแสดงว่าเราต้องมีการคิดเลขผิดเนาะ เศษ4ก็เท่าเดิม ที่เหลือก็คือทาบเอาเลย ซ้ายขวาเท่ากันค่ะ มาแล้วจ้า สีอะไรดีจ้า สีชมพูนะ เพราะนั้น B ไปเลยจ้า อันนี้คือ B เนาะ ไปเลยจ้า สีต่อไปสีเขียว C อาจจะเอียงๆนิดนึงนะ Dog สีฟ้าละกัน โอเคเนาะ E E สีม่วง สีอะไรดีอีกดี สีเทา E F จะเห็นว่า E F ตอนนี้ ไม่เท่ากันเนาะเกือบเท่ากันนะต่างกันติดเดียวนะคะส่วนที่เหลือครูก็ใช้สีเหลืองเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคเราก็มาจะสรุปเนาะ เขาให้หาอันย่อยเนาะ A เราตอบไปละอ่ะขออนุญาตใส่ชาร์ปตรงนี้เลย A ตอบละ แบ่งครึ่งนิดนึง ก็มี B นะ ถ้าเรา B ก็คือสีชมพูเนาะก็ตอบ x กำลัง3บวก 2x กำลัง2 C cat อุ้ย C cat ขออภัย C cat คือ x กำลัง2บวก 8x นะคะ dog คือเท่าไหร่เอ่ย x กำลัง2บวก 2x E F E คือเท่าไหร่จ๊ะ 6x บวก16เนาะโอเค แล้วก็ F คือตัวสุดท้าย 6x บวก12ตอบให้ครบ ข้อนี้ถามตั้งหลายคำตอบเนาะใส่ชาร์ปปิดไปให้หมด เอาล่ะเรียบร้อยจ้า โอเคพอจะเข้าใจนะคะหลักการข้อนี้ก็คือคิดย้อนกลับค่ะที่เหลือก็คือเหมือนเดิมเนาะ ฮัลโหลบัว บัวครูมีคิดเลขสับเพร่าไหมจ๊ะเท่าที่บัวดูมีไหมจ๊ะ
ไม่มีนะคะ
ยังไม่มีนะถ้ามีแจ้งครูได้นะคะโอเคเดี๋ยวครูขออนุญาตข้ามไปหน้าถัดไปก่อนนะคะทุกคนไปเลย เปิดมาเรื่อยๆนะคะจะมาเจอข้อมหาโหดของเรานะ เปิดมาหน้า18ค่ะ โอเคคำตอบที่ครูสอนอยู่ที่ห้องอื่นเนี่ยมันตอบ72เนาะ เดี๋ยวเรามาดูข้อนี้กันว่าคิดยังไงเนาะ เดี๋ยวครูขอลบบางส่วนออกไปเนาะ โอเค โอเคค่ะ สำหรับข้อนี้ถ้านักเรียนดูกรอบสีม่วงที่ครูตีกรอบไว้นะกรอบสีม่วงเนี่ยอันนี้เคยออกข้อสอบไปแล้วนะคะแต่ข้อนี้เกิดการผสมผสานภาษาระหว่าง ช่วงที่ครูออกข้อสอบไปแล้วตอนมิดเทอมเนาะกับข้างหลังอันนี้ครูยังไม่เคยสอนข้างหลังก็คือที่ครูวงสีเทาอันนี้ยังไม่เคยสอนอันนี้จะยากนิดนึงเขาเรียกว่าเศษส่วนซ้อน นะคะที่ติดในรูปพหุนามด้วยนะหลักการคิดใจเย็นๆเวลาคิดจากล่างสุดค่อยๆไต่เต้าขึ้นไปข้างบน นะคะ ทีนี้ครูลอกมาแล้วนะคะตัวสีเทาที่ครูตีกรอบ มันก็คือสีม่วงที่ครูเขียนตรงนี้คือเหมือนกันนะเดี๋ยวครูจะแยกคิดก่อนครูจะเอาตรงนี้มาคิดก่อนนะคะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวเริ่มคิดแล้วนะคะเราจะต่อยเต้าจากข้างล่างนะข้างล่างก็คือเดี๋ยวนะสีเทามันดูหม่นๆเอาสีชมพูแล้วกันเนาะ เดี๋ยวครูจะคิดตรงนี้ก่อนเนาะ อันไหนที่ยังไม่ได้คิดก็คือลอกมาเหมือนเดิมนะคะ ปากกาเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแล้วนะคะ สีม่วงเหมือนเดิมดีกว่า ม่วงอ่อนไปม่วงเข้มนะคะ1เหมือนเดิมลบเหมือนเดิมนะคะหาร x หาร โอเค นักเรียนอันนี้ข้างล่างคือคอรนอมันจะเป็น x ลบ1นะ ไม่ใช่สิครูพูดสลับกันนะขออภัยคอรนอคือ1ลบ x นะคะ พอคูณไขว้ขึ้นไปนะคะตรงนี้ก็จะได้เป็น1ลบ x แล้วก็ลบด้วย1มีคนงงไหมจ๊ะ ได้อย่างนี้ก่อนเนาะทีนี้มันก็จะมีบางตัวที่สามารถหักล้างเป็นศูนย์ได้ก็คือตัวนี้กับตัวนี้ โอเคนะเพราะฉะนั้นความหมายเนี่ยถ้าเรางงการเขียนเศษส่วนซ้อนเนี่ยเราสามารถเขียนเศษส่วนเส้นซ้อนๆที่มันยาวๆเนี่ยให้เป็นเครื่องหมายหารจุดๆได้มันจะได้ดูเข้าใจยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นความหมายก็คือ x หารด้วย ลบ x ส่วนด้วย1ลบ x โอเคแต่ว่าเราอย่าเพิ่งเอา1ไปลบกับ x นะปกติเราต้องทำหารให้เสร็จก่อนใช่ปะแล้วค่อยไปลบข้างหน้าเนาะ เหมือนเดิมนะคะ1ลบ x นะคะเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน โอเคค่ะทำคูณคู่หลังให้เสร็จก่อนนะคะเพราะนั้นเราจะเห็นว่า x กับ x เนี่ยตัดกันได้ นะจ๊ะ ทีนี้เดี๋ยวเครื่องหมายลบหารเครื่องหมายลบจะเป็นบวกละเครื่องหมายลบตรงนี้นะคะทุกคนลบหารลบเดี๋ยวกลายเป็นบวก นี่ก็จะกลายเป็นบวกในวงเล็บ1ลบ x ถอดวงเล็บให้เสร็จนะคะ1บวก1ก็จะกลายเป็น2บวกกับ บวกเจอลบเป็นลบเลยนะคะเดี๋ยวครูขออนุญาตแก้เลย ก็จะกลายเป็น2ลบ x อันนี้เสร็จ step ที่1แล้วนะคะ โอเคพอจะเข้าใจไหมจ๊ะ เอ้ยจ๋าเลขที่15เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ
เข้าใจค่ะ
โอเคจ้าเดี๋ยวใครไม่ทันนะคะเดี๋ยวครูมีช่วงเวลาให้ถามตอบกันเนาะแต่อันเนี้ยนักเรียนช่วย recheck ครูนิดนึงว่าครูสับเพร่าหรือเปล่าถ้าสับเพร่าแย้งมาได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะคะโอเคนะทีนี้ต่อมานะคะว่ามาดูในกรอบสี่เหลี่ยมเนาะครูจะสื่อความหมายว่ากรอบที่มันยาวๆเนี่ย ครูขี้เกียจลอกโจทย์มาอีกครั้งหนึ่งนะคะเนื่องจากข้อนี้มันจริงๆมันเป็นข้อสอบช้อยนะครูก็จะใช้ว่าทั้งหมดเนี่ยแทนด้วยสี่เหลี่ยมสีม่วงที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะเดี๋ยวครูจะทำการคิดเลยนะคะเขียนเท่ากับเนาะ อันนี้ก็จะกลายเป็น 5x ลอกมาเหมือนเดิมนะ โอเคบวกปีกา ปึ๊ดนะคะ ลบ 8x ลอกมาเหมือนเดิมเนาะลบ4ลอกมาเหมือนเดิมเปิดก้ามปูไป นะจ๊ะต่อไปเราจะเอา2ส่วน3เข้าไปคูณกับ 6x เนาะซึ่งกระบวนการตรงนี้มันสามารถคิดเลขในใจได้นะ3มันตัด6ได้ 2x 2x คูณ2เป็น 4x ทันไหมคะลูก ต่อไป3เนี่ยไปตัดลบ9ได้ลบ3เนาะลบ3คูณกับ2ได้ลบ6โอเคถ้าสมมติครูใส่สีช่วยเนาะก็คือสีชมพูอันนี้นะคะ อันนี้ คิดรวมกันนะคะคิดเสร็จก็คือคูณเสร็จเนาะก็จะได้ 4x ต่อมานะคะเครื่องหมายติดลบเหมือนเดิมอันนี้มาคูณกับลบ9นะคะ3ไปตัดอันนั้นได้ลบ3แล้วก็เป็นลบ6นี่ครู recheck ตัวเองด้วยนะปกติถ้าเลขมันซ้อนอย่างเงี้ยปกติโดยนิสัยครูจะชอบ recheck นิดนึงกันพลาดผิดตั้งแต่บรรทัดแรกเนี่ยเจ็บนี้อีกนานนะคะมันจะแบบไปหมดเลยนะผิดตั้งแต่บรรทัดแรกโอเคจ้ะ ต่อมานะคะลบ3กระจายเข้าไปนี้ไม่ยากแล้วเพราะให้ติดเศษส่วนเนาะก็จะกลายเป็นลบ 6x นะคะแล้วก็21เป็นค่าบวก ปิดก้ามปูได้แล้วเนาะ โอเคที่พอไหมพอได้อยู่นะคะแล้วก็ลบ10ปิดท้าย มีเปิดปีกกาก็ต้องมีปีกกาปิดนะจ๊ะ โอเคเนาะ เหมือนเดิมนะคะ 5x ลอกมาเหมือนเดิมบวกปีกกามาก่อนเนาะลบ 8x ลบ4เดี๋ยวครูเปลี่ยนไม่ใช้ก้ามปูละขอเป็นวงเล็บธรรมดาเนาะ เอาละค่ะ 4x เนี่ยเมื่อลบกับ 6x เนี่ยได้ลบ 2x อันนี้ครูไม่ได้ใช้สีช่วยเนาะเพราะว่าเลขมันไม่ได้เยอะมากนะลบ6บวกกับ21นะคะได้บวก15แล้วก็ลบ10โปะมานะคะปิดปีกกา ใกล้เป็นจริงแล้วนะคะ อะไรยังไม่ได้คิดก็ลอกมาก่อนเนาะทีนี้ก็ปีกกาเหมือนเดิมเนาะลบ 8x ก็เหมือนเดิมเนาะครูจะเอาลบ4กระจายเข้าไปในวงเล็บตรงกลางนะคะ ลบคูณลบเป็นบวก 8x 15คูณ4ได้ติดลบ60เนาะอย่าลืมเอาเครื่องหมายมาด้วยนะคะแล้วก็ลบ10โอ้ละล้าโอ้ละล้าเราจะเจอคู่แบบว่าตัดได้เป็นศูนย์นะคะก็คือหักล้างเป็นศูนย์ก็คือคู่นี้เนาะเพราะนั้นเบ็ดเสร็จเนี่ยเราก็จะได้ว่า 5x นะบวกด้วยลบ60ลบอีก10ก็จะกลายเป็นลบ70เพราะนั้นเบ็ดเสร็จคำตอบคือ 5x ลบ70แต่ก็จะเป็นคำตอบของแค่สี่เหลี่ยมก้อนแรก นะคะ โอเคเนาะเดี๋ยวขยายกว้างๆนิดนึง เดี๋ยวครูเอาไฮไลท์ตรงนี้ออกก่อนเนาะ ทีนี้เขาบอกว่าโจทย์ยาวๆทั้งปวงเนี่ย มันคิดเสร็จมันจะเป็น ax บวก b นะคะ แล้ว a คืออะไร b คืออะไร อันนี้คำตอบมันจะเป็นแค่ตัวเลขใช่ไหมคะ แสดงว่า a กับ b เนี่ยเมื่อคิดเสร็จเนี่ยโจทย์มันจะต้องนิยามมาว่า a กับ b จะต้องเป็นจำนวนเต็มใดๆ อันนี้ขึ้นอยู่กับโจทย์กำหนดมาให้นะคะสำหรับข้อนี้จะเป็นจำนวนเต็มหมด จะไม่มีติดเศษส่วนทศนิยม นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเลยเขียนด้านขวามาก็คือ ax บวก b เนาะ เอาละค่ะ ก้อนสี่เหลี่ยมที่เมื่อกี้เราตีกรอบเนี่ย มันได้ 5x นะคะ บวก ด้วยลบ70เนาะ ก็คือลบ70เดี๋ยวเปลี่ยนสีนิดนึงนะคะ บวกปากกาสีแดงเนาะ บวกกับก้อนหลังก็คือได้2ลบ x นะ ก้อนหลังก็คือเศษส่วนซ้อนเนาะ กระบวนการตรงนี้เราคิดเลขให้เสร็จใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ โอเคค่ะ 5x ลบ x จะเป็น 4x นะคะ โอเค ทีนี้ลบ70บวกกับ2ก็จะเป็นลบ68เอาล่ะ ตอนนี้เรามาเทียบ a กับ b กันนะคะ ไฮไลท์มาเลยค่ะ a คือ4ถูกปะx ก็เหมือนกันแล้วนะคะ สีเหลือง เดี๋ยวนะคะครูใช้สีเหลืองไปหรือยังยังนะคะ สีเหลืองนะคะ อันนี้ก็จะเป็น b boy เอาเครื่องหมายมาด้วยนะคะ ไม่เอาเครื่องหมายมาจะผิดเนาะ เพราะฉะนั้นคิดเลขเสร็จนะคะ a ของเราคือ4ก็คือ4ลบตาม original ก่อนมันมีลบอยู่เนาะ ในวงเล็บให้เรียบร้อย อ้าว b ของเราติดลบนี่ เดี๋ยวลบปากกาแดงหน่อยละกันเนาะ จะได้เห็นชัดๆนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นลบๆก็จะเป็นบวก อ้าว ขออภัย เขียนคิดเสร็จแล้ว <laughs> ขออภัยนะ ต้องเป็น68นะลูกนะ โอเค คิดเสร็จก็จะได้72มือไวใจเร็วเล็กน้อย นะคะ คำตอบก็คือ ตรงกับอันนี้นะคะ เรียบร้อย อันนี้ครูให้ข้อคิดนะคะ ตีกรอบอันนี้นะคะ นักเรียนจดไม่ทันไม่เป็นไรนักเรียนฟังให้เข้าใจก่อนนะคะ โอเคเนาะ อันนี้ครูตั้งคำถามขึ้นมาเพิ่ม นะ ข้อนี้จะ ครูขอตั้งขึ้นมาเพิ่มแต่ครูไม่ได้ไปแก้โจทย์เดิมนะ ตั้งมาเพื่อดูว่านักเรียนเข้าใจหรือเปล่านะ สมมติถ้าครูเปลี่ยนโจทย์อีกข้อนึงซึ่งคล้ายๆเดิมนะ โดยทุกอย่างเหมือนเดิมเลยเนาะ เปลี่ยนแค่คำถามปลายทาง สีฟ้าอยู่ไหนจ๊ะ มาเลยสีฟ้า อันนี้ปลายทางคือวงสีฟ้านะ เปลี่ยนแค่อันนี้นักเรียน ที่เหลือเหมือนเดิมนะ <coughs> มันจะได้อะไรคะ ถามว่า a ลบ b เท่าไหร่ เปลี่ยนแค่สีฟ้านะคะลูก นักเรียนดูครูแทนสีสิ ครูก็เขียนมาเหมือนเดิมเนาะ ax ลบ b เท่ากับ 4x ลบ48 นะ ไม่ใช่ 48 ลบ 68 นะคะ ถามว่าตรงนี้มาจากไหนเนาะ เดี๋ยวตรงนี้ครูขออนุญาตสอนใหม่ดีกว่าเนาะ เอาละค่ะ ครูก็จะเขียนเหมือนเดิมเนาะ สุดท้ายแล้วเมื่อกี้เราได้นะคะ ข้อสรุปคือ เปลี่ยนเป็นสีอะไรดี สีเงินเข้มดีกว่า เอาละค่ะ เมื่อกี้ปลายทางที่เราคิดได้คืออันนี้นะคะ เราก็จะได้ว่า 4x ลบ68เนี่ย โจทย์สั่งให้เป็นอันใหม่นะคะ ก็คือ ax ลบ b เอาละค่ะ ตอนนี้ถ้าเราเทียบ a เนาะ a ก็ต้องตอบ 4 นะ แต่เนื่องจากอันนี้เครื่องหมายลบมันเหมือนกันแล้ว เห็นไหม เพราะฉะนั้น b boy ของเราเนี่ย มันก็จะเป็นแค่ 68 ระวังดีๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกเล่นหนึ่งที่ทำให้เด็กคิดเลขผิดนะคะ ดังนั้นเราก็จะสรุปว่า a ลบ b ที่โจทย์ถามเนี่ย a คือ 4 ลบเหมือนเดิมเนาะ b คือ 68 เพราะนั้นคิดเสร็จก็ตอบลบ64 อันนี้คือคำตอบสุดท้าย นะจ๊ะ โอเคเนาะ อย่างครูขออนุญาตข้ามตรงนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อย ทักท้วงครูเวลาจดไม่ทันนะ ขออนุญาตไปข้อถัดไปก่อนเนาะ ข้อสุดท้ายนะคะสำหรับวันนี้เนาะ ข้อ9เนาะ ข้อนี้ก็จะซับซ้อนซ่อนเงื่อนนิดนึงเนาะ เขาบอกว่า A B D เนี่ยมันแทนจำนวนเต็มใดๆนะ แต่ว่า C เนี่ยประหลาดมานิดนึง C ขอเป็นเศษเกินนะ ในทางคณิตศาสตร์ถ้าพูดถึงเศษส่วน นะ เราจะพูดถึงกรณีเศษส่วนที่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเท่านั้นเมื่อเป็นคำตอบสุดท้าย final นะคะ อันนั้นเศษเกินนะทีเนี้ยก็ต้องขอเศษเกินที่แบบเป็นอย่างต่ำด้วยนะ ไม่มีแม่อะไรมาตัดได้แล้ว ขอต่ำสุดๆนะ โอเค โอ้ให้มายาวย้วยเลยนะคะ เขาบอกว่าเมื่อคิดเสร็จเนี่ยกลายเป็นสั้นนิดเดียว เขาถามว่าแล้ว A ลบ B ไปคูณ C บวก dog เนี่ยได้เป็นเท่าไหร่เนาะ ถ้าถามแบบเนี้ย A B D เป็นจำนวนเต็ม C เป็นเศษเกิน เดี๋ยวคำตอบสุดท้ายจะไม่ติดตัวแปรมาเลยนะคะ โอเคเนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยวข้อนี้คุณครูก็จะสอนใหม่นะคะ แต่อันไหนที่ลอกมาเดี๋ยวครูขอคงไว้ก่อนเนาะ จะได้ไม่เสียเวลา นักเรียนคะ เดี๋ยวข้อนี้คุณครูขออนุญาตนะ เอาแค่ ตัวเศษมาคิดก่อนนะ ตัวเศษก็คือที่ยาวๆเนี่ยค่ะ นี่ ตีเป็นกรอบดีกว่า ครูแค่เอานี้มาคิดก่อนเนาะ เพราะว่าตรงนี้มันเยอะเหลือเกิน โอเคเนาะ อันนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรนะ ก็คูณกระจายเข้าไปให้เรียบร้อยให้มันเสร็จสิ้นนะคะ โอเคครูเอากรอบออกเนาะ อันนี้ครูลอกมาแล้วนะคะครูลอกโจทย์ถูกไหมถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นเราคูณเลยนะคะ 4x คูณกับ x กำลัง2ได้ 4x กำลัง3นะ 4x คูณกับ 2x ได้ 8x กำลัง2แล้วก็ลบ 4x นะคะ ไปเร็วขึ้นนะคะก็จะเป็นลบ 16x กำลัง2ลบลบเป็นบวก5 2เป็น10โอเคแล้วก็มี x ด้วยนะลบ 10x ลบลบเป็นบวก 7x กำลัง3โอเคพอไหวไหมลูกอันนี้แค่คูณเข้าไปธรรมดานะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมารวมกันเนาะ ทีนี้เวลาเรารวมกันเราก็จะรวมจากเลขชี้กำลังสูงสุดก่อนก็คือกำลัง3เนาะ7กับ4กลายเป็น 11x กำลัง3ถ้าตาลายก็ใช้ไฮไลท์ช่วยเนาะแต่อันนี้ครูคิดว่าครูยังไหวอยู่ครูก็ไม่ได้ใช้ไฮไลท์ช่วยนะคะ x กำลัง2ตอนนี้มี2ก้อนนะก็คือ 8x กำลัง2กับลบ 16x กำลัง2เนาะคิดเสร็จก็จะได้ลบ 8x กำลัง2พอไหวไหมอ๋อเจอคู่นึงเป็น 0นะไม่เห็นตอนแรกอันนี้เป็น0ขีดค่าทิ้งเนี่ยหักล้างเป็น0เนาะเพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่อะไรนะคะ x เฉยๆก็เหลือแค่ลบ 4x โอเคเนาะ พอจะทันไหมคะจัสมินทันไหมคะลูกจัสมิน
ทันค่ะ
โอเค ทีนี้เดี๋ยวครูก็จะเริ่มมาหานะนักเรียนไอตัวเศษยาวๆที่เมื่อกี้ครูตีกรอบสีฟ้าตั้งแต่บรรทัดแรกอ่ะคิดเสร็จจะได้เป็น 11x กำลัง3ลบ 8x กำลัง2ลบ 4x เนาะเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตเอาสีอันนี้ออกก่อนเนาะ ทีนี้ต่อไปครูก็ไปลอกอันนี้มา อันนี้ลอกมาอันนี้สมมติว่าลอกเสร็จแล้วนะ โอเคทีนี้ กระบวนการตรงนี้ยังไม่เสร็จสิ้นเหมือนเราจะต้องเอาที่เมื่อกี้ที่เราคิดได้นะคะ มาหารด้วย2ส่วน 5x หารด้วย ครูเขียนแบบไม่เป็นเศษส่วนซ้อนแล้วนะเปลี่ยนเศษส่วนซ้อนเป็นหารธรรมดาแบบนี้เลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะคะ เหมือนเลขประถม6นะคะหลักการเดียวกัน โอเคครูเป็นคนชอบใช้เครื่องหมายคูณเป็นดอทก็คือจุดนะมันจะได้ไม่สับสนกับกากบาทที่เป็นเครื่องหมายคูณ กับ x มันคล้ายๆกัน โอเคต่อไปเราก็มาชำเลืองนิดนึงว่าโจทย์ให้จัดยังไงนะโจทย์เหมือนจะมีตัวร่วมดึงได้เนาะตัวร่วมดึงได้ทีนี้ครูขอเอา5ส่วน2x เนี่ยมาวางไว้ข้างหน้าก่อน นะแล้วครูสังเกตว่าตัวร่วมมันมีตัวหนึ่งที่ดึงได้ก็คือสีชมพูแล้วกันนะคะ เนี่ยมันมีตัวร่วมคือ x อะดึงได้ นะเดี๋ยวเราดึง x มาเพียงตัวเดียวเนาะพอดึง x มาเสร็จเดี๋ยวครูใช้ปากกาสี อื่นนะสีแดงแล้วกันนะคะเดี๋ยวเราดึง x มา เพราะนั้นเปิดวงเล็บไปก็จะต้องเหลือ 11x กำลัง2ลบ 8x ลบ4โอเคนะทีนี้เดี๋ยวนะเขาบอก a คือเป็นเศษเกินหรือเปล่าเขาบอก a เป็นจำนวนเต็มเดี๋ยวเราจะดันตัวที่มันไม่ใช่เป็นจำนวนเต็มไปฝาข้างในนะคะเพราะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น 5x คูณ x ก็จะได้เป็น 5x กำลัง2เปิดวงเล็บมานะคะ ครูดัน2เนี่ยเข้าไปเป็นเหมือนคอรนอทุกตัวย่อยนะคะก็จะเป็น 11x กำลัง2หาร2ลบ 8x หาร2ลบ4หาร2โอเค เอาล่ะ ต่อไปนะคะอันนี้คือที่สอนห้องอื่นมานะเดี๋ยวเรามาเทียบซิว่าครูคิดเลขสับเพร่าหรือเปล่าเนาะอันนี้ตัดเลขได้นะเรียน 4 2 1 2 2 4 8โอเคคิดเสร็จตรงกันนะคะ อันนี้ก็ตัดเลขได้ คิดเสร็จก็ตรงกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวตรงนี้ครูลบเขียนใหม่นะคะ ข้อนี้ไม่มีช้อยให้เลือกด้วย นะดูซิตอบเท่าไหร่เนาะ นักเรียนจำไว้นะคำตอบสุดท้ายคือตอบลบ103ส่วน2เดี๋ยวเรามาคิดว่ามันตรงกันไหมนะคะ โอเคค่ะเอาล่ะเดี๋ยวเราต้องจัดรูปเนาะ a x กำลังสองเหมือนกันแล้วนี่ เขาบอกอะไรเป็นเศษเกินนะc เป็นเศษเกินเนาะเดี๋ยวเราสลับมานิดนึงนะคะ b เป็นจำนวนเต็ม dog เป็นจำนวนเต็มมี c ตัวเดียวที่เป็นเศษเกินเนาะ สลับ ใช้ปากกาสีนี้แล้วกันเนาะ ก็จะกลายเป็น 5x กำลังสอง เดี๋ยวสลับมานิดนึงเนาะลบ 4x มาไว้หน้า นะคะจะได้เหมือนตัวนี้นะ บวก11ส่วน2 x กำลังสอง ลบ2โอเค ถ้าเราเทียบเนาะเรารู้แล้วเพราะฉะนั้น A คือ5 B คือลบ4 C ถ้าเราเทียบตอนนี้ก็คือต้องติดลบด้วยนะลบ11ส่วน2 ด็อก คือลบ2แล้วก็มาเช็คอีกทีนึงนะคะว่าถูกตามเงื่อนไขโจทย์บอกไหม A B แล้วก็ dog เป็นจำนวนเต็ม A B dog เป็นจำนวนเต็มจริงละนะคะ C เป็นเศษเกินเศษเกินจะติดบวกติดลบก็ถือว่าเป็นเศษเกินนะคะเพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าเพื่อหาคำตอบเนาะโจทย์ถามเลขน่าเกลียดมากนะ A ลบ B คูณ C แล้วค่อยมาบวก dog นี่คุณครูเขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาแทนใหม่นิดนึง โอเคนะคะ A คือเท่าไหร่จ๊ะ A คือ5 B คือเท่าไหร่จ๊ะทีนี้ครูเขียนอย่างนี้ไปเลยได้ไหมคะลบลบมันเป็นบวก4เนาะ ขี้เกียจเขียนบรรทัดเยอะมันเสียเวลานิดนึงนะคะ C ก็จะเป็นลบ11ส่วน2เอาไปคูณนะลูกไม่ใช่มาลบกันนะคูณด้วยจำนวนที่ติดลบนะคะด็อกก็คือลบ2ไปเลยเนาะบวกจะลบเป็นลบ เอาละค่ะคิดเลขให้เสร็จเนาะ5บวก4เป็น9ก็จะเป็นลบ99ส่วน2ลบอีก2นะคะคอรนอคือ2ปูด คอรนอคือ2นะลบ99ลบ อ้ยะ เดี๋ยวนะคะ ถึงไหนแล้วเนี่ย ลบ99นะคะแล้วก็ลบ4นะคะคิดเสร็จก็จะได้ลบ103ส่วน2นะก็จะได้ทำเป็นจากเศษเกินเป็นจำนวนคละนะคะ ถูกไหมเนี่ย โอเคเรียนเช็คเลขครูนิดนึงนะคะว่าครูมีสับเพร่าตรงไหนมีไหมจ๊ะ โอเคค่ะข้อนี้จะค่อนข้างยากนะคะทุกคนเดี๋ยวทุกคนลองไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะสู้ๆนะทุกคนเดี๋ยววันนี้ครูขอจบคลิปอันที่ยากเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ